วันศุกร์สัปดาห์ที่ 16 เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่ 1 บทอ่านจากหนังสืออพยพ พระเจ้าตรัสทุกถ้อยคำต่อไปนี้ว่า เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เป็นผู้นำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาส ท่านต้องไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ท่านต้องไม่ทำรูปเคารพสำหรับตน ไม่ว่าจะเป็นรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในท้องฟ้าเบื้องบน หรืออยู่ในแผ่นดินเบื้องล่าง หรืออยู่ในน้ำใต้แผ่นดิน ท่านต้องไม่กราบไหว้หรือรับใช้เทพเจ้าเหล่านั้นเพราะเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เป็นพระเจ้าที่ไม่ยอมให้มีคู่แข่ง เป็นพระเจ้าที่ลงโทษความผิดบิดาที่เกลียดชังเราไปถึงลูกหลานจนถึง 3-4 ชั่วอายุคน แต่เราแสดงความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักเรา และปฏิบัติตามบทบัญญัติของเราจนถึงพันชั่วอายุคน ท่านต้องไม่กล่าวพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านอย่างไม่เหมาะสม เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงละเว้นโทษผู้ที่กล่าวพระนามพระองค์อย่างไม่เหมาะสม จงระลึกถึงวันสัปปโตเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะต้องออกแรงทำงานทั้งหมดใน6วัน แต่วันที่7เป็นวันพักผ่อนที่ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน ในวันนั้นท่านต้องไม่ทำงานใดๆไม่ว่าจะเป็นท่านบุตรชายบุตรหญิงบ่าวไพร่ชายหญิงสัตว์ใช้งานหรือคนต่างถิ่นที่อาศัยอยู่กับท่าน เพราะใน6วันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างฟ้าแผ่นดินทะเล และสรรพสิ่งที่มีอยู่ในที่เหล่านี้ แต่ในวันที่7พระองค์ทรงพักผ่อน ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรวันสัปปโต และทรงทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ จงนับถือบิดามารดาเพื่อท่านจะได้มีอายุยืนอยู่ในแผ่นดินที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านประทานให้ อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าลักขโมยอย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าโลภมักได้บ้านเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภมักได้ภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือบ่าวไพร่ชายหญิงโค ลาหรือทรัพย์สินใดที่เป็นของเพื่อนบ้าน พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่ 13 ข้อ 18 ถึงข้อ 23 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ดังนั้นจงฟังความหมายของอุปมาเรื่องผู้หว่านเถิด เมื่อคนหนึ่งฟังพระวาจาเรื่องพระอาณาจักรและไม่เข้าใจ มารร้ายก็มา และถอนสิ่งที่หว่านลงในใจของเขาไปเสีย นั่นได้แก่เมล็ดที่ตกริมทาง เมล็ดที่ตกบนหิน คือผู้ที่ฟังพระวาจา และมีความยินดีรับไว้ทันที แต่เขาไม่มีรากในตัว จึงไม่มั่นคง เมื่อเผชิญความยากลำบาก หรือถูกเบียดเบียนเพราะพระวาจานั้น เขาก็ยอมแพ้ทันที เมล็ดที่ตกในพงหนาม หมายถึงบุคคลที่ฟังพระวาจา แต่ความวุ่นวายในทางโลก ความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติเข้ามาบดบังพระวาจาไว้ จึงไม่เกิดผล ส่วนเมล็ดที่หว่านลงในดินดี หมายถึงบุคคลที่ฟังพระวาจาและเข้าใจ จึงเกิดผล100 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 30 เท่าบ้าง